ว่ายังไงคะเจ๊ หวังว่าคงไม่ได้มาทวงเงินฉันนะเพราะฉันจ่ายค่าเช่าให้เจ๊นะครบทุกเดือน
อ่ะ มีอะไรก็พูดมาสิเจ๊
เจ๊ขายที่ได้แล้ว เจ้าของที่คนใหม่เขาขอให้พวกเธอย้ายออกไปภายใน3 วัน
โอ๊ยเจ๊ นี่เจ๊จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้มันผิดกฎหมาย
เออเห็นใจเจ๊เถอะนะรีบย้ายออกไปเถอะจะได้ไม่มีปัญหา
โอ๊ย นี่ เจ้าของใหม่มันเป็นใครกันนะทำไมมันใจดำอย่างนี้ล่ะ
คือ
ฉันเอง
คุณแม่
ฉันคิดอยู่แล้วว่าเธอต้องใจอ่อนทำไม่สำเร็จ ฉันก็เลยต้องมาด้วยตัวเองดีกว่า
คุณแม่เป็นคนซื้อที่ดินนี้
ฉันไม่ใช่แม่เธอ เลิกทำตัวสนิทสนมกับฉันได้ละ
นี่พูดจาดีๆหน่อยสิ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะมาพูดอะไรกับใครก็ได้
ทำไม ฉันจะพูดแบบเนี้ย เธอมีปัญหาอะไรไหม
นาโจ ใจเย็นๆค่ะ มีเรื่องอะไร คุณซีเจค่ะ เรื่องย้ายร้าน
3 วัน ฉันให้เวลาเธอ3 วัน แล้วก็รีบย้ายออกไปได้ละ
ฉันจะแจ้งความฉันมีสัญญา จะมาให้ออกไม่ทันตั้งตัวอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันผิดกฎหมาย
เธอมองหน้าฉันให้ดีๆ แล้วก็ลองคิดดูซิว่าคนอย่างฉันเนี่ย กลัวเหรอ กฎหมายทำอะไรคนอย่างฉันไม่ได้หรอ ทุกอย่างในประเทศเนี้ย ซื้อได้ด้วยเงินทั้งนั้นละจ้ะ เสียเวลาจริงๆ แล้วเงินที่ยืมลูกสาวฉันไปเนี่ย รีบเอามาใช้คืนด้วย ทุกบาท ทุกสตางค์พร้อมดอกเบี้ย ฉันรู้นะ ว่าคนอย่างเธอเนี่ยหวังอะไรจากไอ
คุณซีเจค่ะ พวกเราไม่เคยคิดที่จะโกงเงินไอ เราทำสัญญากันอย่างถูกต้อง
ไม่คิดจะโกง ก็รีบหาเงินมาคืนไอให้ไวที่สุดสิ มีไหมล่ะ ฮะ ถ้าไม่มีเงินเนี่ย ก็อย่ามาทำอวดเก่งกับฉัน
ทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงองม อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน ที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง